ที่เก็บสายรัดห้ามเลือดแบบ WRAP AROUND โดย ValorPX จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผมตัวนี้เป็น product น้องใหม่โดย ValorPX นะครับผมคือที่เก็บสายรัดห้ามเลือด หลักการออกแบบนะครับผมก็คือเวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เราควรที่จะเลือกเก็บสายรัดห้ามเลือดในตำแหน่งที่สามารถเข้าถึงได้ทั้ง 2 มือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือขวาหรือว่ามือซ้าย ข้อดีก็คือเวลาเราหยิบใช้งานเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกท่าทางนะครับผมอ่ะตัวเนี้ยจะเป็นวัสดุนะครับผมเป็นแถบอิลาสติกเหนียวๆนะครับผมแล้วก็ล็อกด้วยแถบเวลโครแบบนี้ วิธีการใช้งานคือเวลาเราหยิบใช้งานเนี่ยเราก็ดึงออกมาใช้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมในการ set up นะครับผมก็คือเราทำการแกะตัวนี้ออกมานะครับผม แกะกล่องมาเนี่ยมันจะได้ของมาประมาณนี้ TQ ไม่ได้ให้มาด้วยนะ พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเราเอามาเลือกตำแหน่งที่เราต้องการที่จะใส่สายรัดห้ามเลือดนะครับผมก็เลือกตำแหน่งเสร็จปุ๊บวางนะครับผม แล้วก็เอาสายรัดห้ามเลือดเนี่ยวางประกอบเข้าไป แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยพันนะครับผม รอบสายรัดห้ามเลือดแล้วก็ล็อกด้วย แถบเวลโครตีตุ๊กแกด้านหลังนะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาแค่ติดกับเข็มขัดไงมันออกแบบมาว่าเราสามารถที่จะนำมาติดคู่กับ chest rig นะครับผมสายเก่งเสื้อเกราะหรือว่ากระเป๋า tactical ได้นะครับผมใช้หลักการเดียวกันนะครับผมเลือกตำแหน่ง ล็อกด้วยแถบตีตุ๊กแกนะครับผมแล้วก็ใส่ของที่ต้องการจะใส่ TQ หรือใส่ของอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยคือ TQ Holder นะครับแบบ WRAP AROUND โดย ValorPX ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ